ครับ ผมเอเป้สามสามชวนป่วนครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Dragon Hero เป็นโมกุลแต่ เป็นตัวละครโมกุลแต่เล่นเกมเหมือน เหมือนมาริโอเลย เริ่มเลย There was a little boy ที่นี่เธอเป็นเด็กตัวเล็กๆ เขาอยู่ในที่ เอิมต้องเก็บลูกบอล ให้ครบเจ็ดลูกนะคะ ไปเลย คุณโกคูหรือโมกุลต้องเก็บลูก แก้วมังกรให้ครบเจ็ดลูก เล่นเลย โอเค โอเค เก็บตังค์ไว้เรื่อยๆ เล่นเหมือนมาริโอเลย ก็กระโดดตรงที่มันเป็น question mark จะได้ตังค์ ไปกันต่อเลย อ๋อ นี่คือปล่อยพลังขึ้นเต่า เพื่อฆ่า ปีศาจประหลาด ตืดปิ้ว อู้ ตาย อ๋อ เข้าใจแล้ว เล่นอีกรอบ อันนี้เขาให้เล่นได้แค่เจ็ดรอบ กดปิ้วปิ้ว เก็บ question mark เก็บตังค์ด้วย เย่ได้หัวใจ อ๋อ เข้าใจแล้ว ไอ้ตรงเพชรเนี่ย มันจะมีเป็นจังหวะ ไม่ ไม่ เออ ทันแล้ว ปาไปกันต่อกัน เก็บตังค์ให้ครบ กระโดดนะ กระโดดแล้วก็ปิ้วปิ้วปิ้ว กระปิ้ว โอ้ ตายยาขึ้น ตอนนี้พลังขึ้นเต่าหมด โอ้ย เกือบ เก็บเวลา ทำไงเนี่ย ทีนี้ เก็บดาว <gasps> อู้ ไปดีกว่า ไม่ปลอดภัย เย้ เจอแล้ว เออกระโดด กระโดด โอเค รอด ตอนนี้อู้เกือบแน่น ไปกันต่อได้ ปุ้ง ปุ้ง เตรียมตัวกระโดด ปิ้ว ปุ้ง ตึ๊ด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  อุชาโดนหนึ่งครั้ง จัดการด้วยพลังขึ้นเตา เก็บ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 ไม่ เก็บไม่ได้ ถ้าปล่อยไปแล้วเก็บไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเก็บพลังขึ้นเตาก่อน อุ้ย ไม่ถึงอ่ะ อ่ะ ไปกันดีกว่า อู้ อิว อิว หมด พลังขึ้นเต่าหมดแล้ว นี่ โอ้ เย่ เก็บพลังขึ้นเตา ตอนนี้เวลามีจำกัดนะ เย่ ปราสาทมาถึงแล้ว เย้สองดาว ได้คะแนนหกหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบสี่ไปต่อได้ โอเค พลังขึ้นเตา ปุ้ง ปุ้ง หัวใจเก็บ อุ้ยเกือบไป เก็บหัวใจ อู้มีผึ้งด้วย อู้หิ่งห้อย หิ่งห้อย อู้ ไปต่อได้ เก็บตังค์ เกมนี้ก็เล่นง่ายนะ ไม่มีโหลดไม่มีติดขัด โหลดก็ไม่นานด้วย เล่นง่ายด้วย แค่กระโดดซ้ายขวาแล้วก็ปล่อยพลังขึ้นเตา ง่ายๆ ง่ายจริงๆครับ เด็กสองขวบก็เล่นเด็กสี่ห้าขวบก็เล่นได้ เดี๋ยวรอยิงนะ มาแล้วมาแล้ว ยิง พิว ปิ้ว ไม่โดน อุ้ย เย่ เก็บพลังขึ้นเตา ไป อืด เขาบอกให้ลง กระโดดโป้งได้หัวใจ ไม่ แพ้ ก็ จบกันไปกับเกม Dragon Hero นะครับ ก็หาโหลดได้ใน Store และ App Store นะครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย